ลำพูน วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ บริเวณเทศบาลตำบลมะกอก หมู่ที่ เก้า ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอป่าซาง ผู้นำท้องถิ่นแพทย์พยาบาล และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกันอย่างคึกคัก โครงการดังกล่าวจะขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสืบสานพระราชปณิธานในการดูแลสุขภาพประชาชน โดยหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปตรวจฟันตรวจสายตา ตรวจสุขภาพเบื้องต้น รวมทั้งการให้คำแนะนำสุขภาพอนามัย การป้องกันโรคติดต่อ และการดูแลผู้สูงอายุในชุมชน นอกจากนี้ยังมีการบริการตัดผมฟรีมอบถุงยังชีพและเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการ และผู้ยากไร้ในพื้นที่ นายวิวัฒน์ อินทวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ประธานในพิธี กล่าวว่าในกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นภารกิจสำคัญที่สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่าที่ทรงห่วงใยในสุขภาพและความเป็นอยู่ของประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล วรกิจมหิทธิ News24 ลำพูน สถานีประชาชน รายงาน